หรือปั้นข้าว
กินตามตังกรูสวัสดีครับ
ออกไปเด็ดข่าวได้เนี่ยปั้น
อันนี้นะครับเราจะพามาชมนะครับ
นี้ได้เนี่ย
การห่อกระจับหรือข้าวต้มน้ำวุ้นนะครับ อันนี้คือแม่ของกินตามตังกรูนะครับ อายุเจ็ดสิบสามแล้วนะ ยังขายข้าวซอยน้ำเงี้ยวอยู่ยังแข็งแรงอยู่นะครับ นี่การห่อนะครับ ไม่ง่ายนะครับ ห่อแม่ห่อมานานมากแบบมืออาชีพแต่ช่วงหลังเราจ้างนะให้คนห่อนะครับ ตรงนี้แม่ห่อตัวเล็ก เราห่อกันไม่เป็นนะได้แต่กิน แล้วเดี๋ยวต้องเอาไปต้มอีกสองชั่วโมงนะครับแล้วก็จะเป็น กระจับข้าวต้มน้ำวุ้นที่เรากินกับข้าวเหนียวกับสาคูนะครับ เราให้ดูวิธีการห่อแบบชัดๆ
โรยข้าวใส่ให้ดูเลย
อืม พอห่อแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นี่เราใส่กระมังนี้ครับ เราก็จะสวย เนี่ยเจี๊ยบ เคยมีออเดอร์เข้ามานะครับทีสามตันทำไม่ได้นะครับ ไม่มีใครทำได้ นะมันต้องห่อแล้วก็ใช้เวลานานมากนะครับ
ใช้เครื่อง
ห่อไม่แน่นก็หลุดนะครับตอนต้มนะครับ ใบตองต้องยาว นะครับ
นี่รูปใหม่
เดี๋ยวต้มแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูอีกทีนะครับ นี่ครับ พอแม่เราห่อเสร็จนะครับเราก็นำมาต้มนะครับ อีกประมาณสองชั่วโมงนิดๆนะครับไม่ถึงสองชั่วโมงครึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้กระจับที่สวยงามน่ากินนะครับ ว้าว เรามีหน้าที่ถ่ายนะนี่แกะง่ายๆนะครับวิธีแกะ อาชีพของเรานะครับ แม่เขาห่อแน่นนะ นี่ ถ้าล้างแกะในน้ำอาจจะไม่ติดมือ
กินตามตังกรูสวัสดีค่ะ วันนี้นั่งอยู่นอกบ้านนะคะ
โอ้ยร้อน
อากาศร้อน เขาก็เลยจัดสรร
เรียกเมนูนี้ว่า เมนูอำลาหน้าร้อน
คืออะไรอะเอาให้ดูก่อนดีช้าๆดิ คือ
อืมที่แม่เราห่อ
อืม
ข้าวต้มน้ำวุ้นนะครับ
เนี่ยคือกระจับ
สาคู
ไอ้ที่สามเหลี่ยมนะคะ คือเขาเรียกกระจับหรือข้าวต้มน้ำวุ้น
วันนี้ห่อแม่เราห่อตัวเล็ก สาคู เฉาก๊วย
ใช่
แต่มันเชื่อมไปหน่อย
อืม แจ๋ว
เมนูนี้เข้ากันสุดๆนะครับ
อืม
ชื่นใจจัง
อากาศร้อนๆเนาะ
ร้อนมาก
อำลาหน้าร้อน ขนมหวานอำลาหน้าร้อน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ย
อืม
สาคูมันเฉาก๊วยกระจับ
แต่คู่ในบ้านเราทำมาสามสิบสี่สิบปีนะแต่ไม่เคยลงคลิปอ่ะ ที่โรคไงให้ไม่เป็นไตไม่เหมือนอย่างนี้ ตัวเล็ก ลูกค้ารับไปบอกขายได้กำไรหน่อย
ระวังกระแทกปากไม่ใช่ข้าว
ชื่นใจ
ขนม ชื่นใจไหมล่ะ
ร้อน
ร้อนมาก อันนี้นั่งอยู่ที่ร้านเรานะคะร้านที่เราขายข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะ นั่งอยู่หน้าบ้าน
ลูกค้ามาเอาเฉาก๊วย
อ่า ลูกค้ามาเฉาก๊วย
อืม
อร่อยอร่อยทุกคนหาซื้อ กินเอาหรือทำเองก็ได้
ใช่ อืม
กินตามตังกรูก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมติดตามและให้กำลังใจเราทุกคลิปนะคะ กินตามตังกูไม่มีคนดูกรูก็ต้องกินนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ใจพรทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ